สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้าวันนี้ทานข้าวมื้อค่ำกันนะคะหกโมงครึ่งวันนี้ทานเร็วหน่อยเพราะลูกต้องนอนไวเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องไปเรียนหนังสือพรุ่งนี้ค่ะวันนี้หยุดนะคะวันปิยมหาราชแต่พรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะคะวันศุกร์นะคะวันนี้แม่ก็ไม่ได้มีอะไรมากกับข้าวแตงกวาสามลูกไข่ต้มหนึ่งฟองค่ะแตงกวาสามลูกไข่ต้มหนึ่งฟองนะคะข้าวมื้อค่ำหกโมงครึ่งค่ะหกโมงเย็นนะคะแตงกวาสามลูกไข่ต้มหนึ่งฟองนะคะแล้วก็น้ำพริกป้าแว่นค่ะ น้ำพริกเจป้าแว่นนะคะน้ำพริกสามเห็ดค่ะ นี่น้องเขาบอกว่าเป็นเจแต่แม่ไม่แน่ใจว่าใช่เจไหมนี่แต่แม่ไม่ได้ทานเจนะคะเมื่อเช้าแม่ทานผัดหมี่เจไปนะคะตอนเช้ามื้อกลางวันทานมาม่าเจ นะคะมาม่าเจเห็ดหอมอะไรสักอย่างหนึ่งอะไปดูในคลิปได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นของน้ำพริกสามเห็ดเจเพื่อนๆกินกับไข่ต้มแล้วก็แตงกวาแต่แม่ไม่ได้ทานเจนะ แต่เทศกาลเจอะแม่กินในสามมื้ออาจจะมีมื้อหนึ่งหรืออาจจะไม่มีเลยหรือว่าในหนึ่งสัปดาห์หนึ่งอาทิตย์มีสองมื้อสามมื้อสี่มื้ออะไรก็แล้วแต่ว่ากันไปนะคะแต่แม่ก็ทาน ไม่ได้แบบอุ้ยเข่งว่าต้องกินทุกวันไม่ใช่ค่ะทานได้หมดตลอดนะคะ วันนี้มีไข่ต้มหนึ่งฟองน้ำพริกของป้าแว่นจากเพื่อนๆจ๋าได้มาจากในเซเว่นกินกระปุกที่สี่ที่ห้าแล้วเพราะรสชาติอร่อยมากนะคะน้ำพริกป้าแว่นคือกินเยอะแล้วอร่อยจริงๆแล้วก็ถูก ถูกปากถูกใจเราชอบเนี่ยน้ำพริกสามเห็ดเพื่อนๆอร่อยมาก ของป้าแว่น อืม กินไปเยอะแล้ว อร่อย เดี๋ยวแบ่ง อืม ทิ้งฝาไปแล้ว น้ำพริกป้าแว่นอร่อยมาก เผ็ดแซ่บป้าแว่นน้ำพริกของเขาทุกตัวอร่อยหมดเลยเพื่อนๆสำหรับแม่นะ สำหรับคนอื่นไม่รู้ถ้าไม่อร่อยคงเข้าเซเว่นไม่ได้นาน อืม อร่อยจริง ถ้ากินของป้าแว่นอย่างหนึ่งอ่ะ จะต้องกินต่อ น้ำพริกเขาอร่อย ตัวนี้เป็นน้ำพริกสามเผ็ด อร่อยเลยล่ะ คืนนี้แม่กินกระปุกที่เยอะแล้วอ่ะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ากระปุกแล้วอ่ะ อืม รสชาติลงตัว เหมือนเซเว่นคัดมาแล้วอ่ะ อืม วันนี้กินง่ายๆไข่ต้มหนึ่งฟองแตงกวาสามลูกน้ำพริกป้าแว่น แค่นั้นเอง น้ำพริกป้าแว่นเพื่อนๆโปะไข่ ถ้าหิวก็จะรีบกินกินเร็วหน่อย ถ้าไม่ได้หิวมาก จะกินได้เรื่อยๆ นี่น้ำพริกป้าแว่น มื้อค่ำค่ะ ทานน้ำพริกป้าแว่นกับไข่ต้มลูกเดียว มันก็แตงกวา มีแค่นี้เพื่อนๆ น้ำพริกสามเห็ด กิน ของที่เราชอบแบบเพื่อนๆ อิ่มอร่อยแล้ว ไข่ต้มกับน้ำพริกสามเห็ดป้าแว่นจ้ะ หิว น้ำพริก สามเห็ดตอนแรกคิดว่าจะกินไม่หมดหมด ไข่ต้มฟองหนึ่ง แตงกวาสามลูกเพื่อนๆ พอแล้ว มื้อค่ำ แซ่บ แซ่บเลย น้ำพริกสามเห็ดของป้าแว่นนี่อร่อยนะพี่แม่น้ำพริกทุกตัวปลาทู น้ำพริกกะปิก็อร่อย อืม อร่อยหมดเลย รสชาติดี ฝีมือก็ดี อร่อย ยิ่งน้ำพริกกะปิของเขานะอร่อย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นด้วยเหมือนแม่หรือเปล่านะ น้ำพริกกะปิอร่อยมาก อร่อย อร่อยมาก ข้าวเหลือ เดี๋ยวไปเอาหมูยอ เข้าไมโครเวฟ กินกับน้ำพริก แมงดาได้ ประหยัด ยังเหลือข้าวอยู่หน่อย แม่แหม่มลาไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและดูคลิปแม่ด้วยนะคะ สิ้นปีนี้แม่อยากเปิดสร้างรายได้ยังทำไม่ได้เลยเพื่อนๆจ๋า เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องแม่แหม่มด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ